เหมียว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  อะเหมียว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 
I owe you one.
พอแล้ว พี่ได้เล่น Dota ทูด้วยไหม ไม่ได้เล่นค่ะ เล่นแค่ แอล โอ แอล ค่ะ สุรกะจีน อะเหมียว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 
Face the mighty Yumi. Oh, and look. Where's my fishy fish fish dish?
เหมียวเหมียวเหมียว เหมียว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  เหมียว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  นี่แน่ช่วยตีคีบค่ะ เหมียวเหมียวเหมียว
Where's my fishy fishy fish and my dishy dishy dish? I'm Yumi, and you're
เหมียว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  นี่นะคะ แต่คือมันมีการเดียนไง ที่ฝั่งโน้น อะ
I won't lose you, Book. Not after losing them.
เมียวเมียวเมียว
I love keeping my friends alive.
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
I've got a good feeling about this one, Book.
หรือเราต้องฆ่าโซลากะก่อนดีวะ ฉันรู้สึกว่าโซลากะมันฮิวเรื่อยๆเลยอะ มันน่าตบอะ
Way.
นี่แน่ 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 เออ แมวแมวแมว แมวแมวแมว แมตช์นี้จะมีแต่อะแมวแมวแมวนะคะ อะแมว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  อะแมวแมวแมว แมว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  หิวให้นิดนึง
Keep an eye out for red dot, Book. It's gotta be here somewhere.
แมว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  แล้ว
Don't tell anyone, but I love hugs.
แมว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 
I'll protect you with my wild fury. Back on my own. The expert huntress stalks the dead.
นะคะนะคะ เฮ้ยไม่โดนว่ะ แมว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  หิวฉ่ำอ่ะอิสระกะ
Where to, book?
แมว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 
Appreciate this new friend.
ชิบหายละอีดอก โอเคโอเคโอเค ยังอยู่เลยนะคะ แมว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 
I owe you one. We got the zoom.
แมวแมวแมว
An enemy has been slain.
เลิศ นี่เซตอยู่นี่ อ่า เดี๋ยวลองดูก่อน ฉันว่าเซตมาฉันว่าเซตมา ไม่มาวะ ต้องการมานานะตอนเนี้ย
Where's my fishy fish fish dish?
ต้องการมานาต้องการมานา ฝั่งนู้นกลับไปหมดละ ดันเลย
Fishy, fishy, fish in my dishy, dishy, dish.
ดันเลย
Get out! I'm Yumi, and you're warm. Sparks ready.
ฉันว่าเรากลับดีกว่า
I won't lose you, Book.
รีบตีอันนี้แล้วเราก็กลับเลยดีกว่า ไม่งั้นเราจะตายกันหมดนะคะ เพราะว่าเราไม่มีมานาเนาะ โอเค วิ จิงจกอีกแล้ว อีดอก รำคาญจริงๆอีดอก
Float us that away.
มายุ่งกับบ้านกูอยู่นั่นแหละ ฉันอยากเห็นเซริไต่กำแพงตรงเนี้ย เออ แบบบาดอะ แต่คือ น่าจะมีคนทำได้น้อยเนาะ อืม ฉันมีอันติแล้ว ฉันมีอันติแล้ว นะคะ นะคะ ฉันมีอันติแล้ว จึบ ตอนนี้อยู่กับ ตอนนี้คือฉันจะพยายามไม่ออกมาแล้วนะ
For life.
คือความจริงฉันไม่ควรไอ้นี่นะ
I owe you one.
โอเค คือความจริงฉันไม่ควรจะ เอ็กซอร์ ใส่ เอ่อ โซลกะนะ เมื่อกี้ฉันคิดผิดมาก
Appreciate it. Today we are
เซริเกือบตายอ่ะ
Yeah.
นี่แน่ นี่แน่
Keep an eye out for
ช่วยกายกรรม อะเหมียวเหมียวเหมียว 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 นี่นะคะ นี่นะคะ แมวเหมียวความสวย แมวเหมียวอันติห้าสิบวิอ่ะ เซริเท่าไหร่อ่ะ ห้าสิบเท่ากันว่ะ นะคะนะคะ แมวเหมียวไปวอร์ดก่อน
Sitting up. Just me?
โอ๊ย มันตีมังกร ไอ้ช่วยด้วยค่ะ ช่วยแมวเหมียวด้วย เกือบขีดอีดอก โอ้ยไม่นะ โอ้ย อีดอกนี่ อีจิน ตายไปให้หมด ฆ่าแมวเหรอ เออ เลิศว่ะ เลิศมาก เฮ้ยเดี๋ยวนะ
Okay, we've got six
เออฉันขายยาทิ้งดีกว่านะคะ
The expert huntress stalks the battle.
โอเค แมวเหมียวกำลังไป แมวเหมียวกำลังไป แมวเหมียวเดินอยู่ แมวเหมียวล่องลอยอยู่ หืม นี่พวกทำบาปทำกรรมฆ่าสัตว์ตัดชีวิต บาปกรรมมันตามทันนะดิ นี่นะคะ ล่างเยอะมาก แมวเหมียววอดก่อน แมวเหมียววอดก่อน นี่แน่ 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 คือจุดอีกไหนไม่ทันน่ะ โดนสตันน่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ น้องแมวเหมียว คือฉันชอบมากเลยอะแมวกับเซรีอะ ฟิลมาก เฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย ทีเดียวเองอะเผาตาย เผาตาย เผาตาย เออ
I won't lose you, Book. Not after losing Master.
<laughs> คือแบบ อื้อหือ โคตรแบบป่วนเวอร์ แมวเซริ
You need a new shield, buddy?
เรื่องราวดีๆเวอร์
Away.
นี่นะคะ นี่แน่ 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 เลิศมาก ไม่ควรออกตัดฮิลนะ ควรจะออกอาเดนให้เซริไปเลย จบจบ
Keep an eye out for Red Dot, Rook. Gotta be
นี่นะคะ แมวเหมียวแบวแบว บัฟความเร็วนิดนึง มานาเริ่มเริ่มพอใช้ละ เสร็จมา เอ็กซอร์ฉันไม่พร้อมนะ
Don't tell anyone, but
โอเค มังกรจะเกิดละ นี่แน่ นาตาชาค่ะ นาตาชา
Do you ever take a nap?
เดี๋ยวไปแล้วนะ ไปที่มังกรแล้วนะ
Do all day. I'll protect you with my wild and furious.
ช่วยตีมังกรก่อน แมวสิงแหละ เออเลิศเกาะเซริเหมือนเดิม สวัสดีค่ะเมจิ แมวฮิวแบลมาก เออ ไปไหนละ โอเค เราแบบเล่นเสียงเวอร์ แค่นี้พอเนาะ Dangerous Yumi ด้านกลางดีกว่า เดี๋ยวเขาจะ nerf แล้วนะ อีอากาลิกับเคมแทงเนี่ย ถ้าอยากเล่นก็คือต้องรีบเล่นแล้วนะ patch หน้าเขา nerf เลยนะ เคมแทงกับไอเนี้ย อีพวกตัวพุ่งๆเนี่ย เออเออเออ แบลมากเลยอะ อีกแค่สามร้อยเองจะได้นี่แหละ อาเดนมาให้เซริ ไปเลย ฮิวฉ่ำมากแต่มานาน้อยเหลือเกิน มันก็เลยต้องใช้เป็น Presence of Mind บวกกับ อ่า Mana Flow อ่ะ มันถึงจะ พอดีอ่ะ พอใช้ได้อ่ะ นะคะนะคะ ส่วนตัวฉันชอบเล่นแบบ อืม ออก Moonstone หรือไม่ก็ชูริเลียนะ ฉันไม่ค่อยชอบออกลูเดนนะ เพราะแบบ คือมันยื้อได้ดีกว่า ถ้าเล่นแบบของ support อะ ฉันเคยลองออกแหละลูเดนยูมิอะ มัน มันก็ดูเหมือนจะดีนะ แต่แบบ ถ้าสมมติในทีมที่มันแบบไม่ได้เป๊ะอะ ซึ่งใน rank อะมันไม่ได้เป๊ะกันขนาดนั้นอยู่แล้วอะ แบบ skill play ของทุกคนมันไม่ได้เป๊ะพอที่จะให้ยูมิมาออกเวทแล้วมันแบบ confirm damage จับตายอะไรเงี้ย คือ rank อะส่วนใหญ่มันจะเป็น feel แบบ สู้กันไปแบบเรื่อยๆ สู้กันแบบงงๆด้วยในบางทีอะ เพราะฉะนั้น support อะ item support อะมันจะช่วยยื้อ fight ได้ดีกว่า item เวทสำหรับยูมิอะ นึกว่าพอสอออฟไปแล้วยังอยู่ค่ะแอบกลับมาเล่น ลูเดน fight มันยืนได้ไม่นานเท่าใช่ ของ sup ช่วยเพิ่ม mana อีก ลูเดนคือแบบ ถ้าสมมติว่าคิวไม่โดนก็คือจบแล้วอะ ต้องพยายามคิวให้โดนแค่นั้นอะ ฉันเคยลองออกนะแบบออกตามที่เขาบอกว่าเออยูมิเดี๋ยวนี้เขาออกลูเดนกันแล้วมันจะดีกว่านะอะไรเงี้ยอืมฉันก็ลองดูนะแต่ส่วนตัวฉันก็รู้สึกว่าแบบ ออก support ดีกว่าว่ะ ในทีมที่แบบมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะยูมิ support อะดีกว่า ดีกว่ายูมิออกเวทเพราะว่า มันไม่มีใครมาปิด damage แบบจึงๆรวดเดียวตายอะไรเงี้ย มันต้องเป็นทีมเป๊ะอะยูมิลูเดนมันถึงจะดีอะ ทีมแบบทีมแบบนักแข่งอะไรเงี้ย ยูมิลูเดนอะดีเพราะว่าเขารู้ไงว่าเขาจะคุยกันยังไงเขาจะจัดการกันยังไงเขาจะให้ยูมิทำอะไร แล้วคนอื่นเขาจะทำอะไรเขารู้ไงแต่ใน rank อะมันไม่ใช่ว่าแบบทีมเป๊ะแบบทีมแข่งอะไรเงี้ยนะยูมิลูเดนเลยแบบ มันไม่ค่อยเลิศนะคะ
Where's my fishy, fishy fish?
คาถาน้ำเด้ง skill ฉ่ำด้วย อืม แต่ตอนนี้ฉันจะออก อ่า อาเดนเพื่อให้กับเซรินะ เซริจะได้ยิงแบบเก๋ๆไปเลย ตอนนี้เราเลี้ยงเซริเลย แล้วตอนนี้ฉันก็ไม่ออกตัดฮิลด้วย เพราะว่ามันไม่มีความจำเป็น ถึงแม้มันจะมีโซลากะก็เถอะ แต่ดูดิ มันไม่มีความจำเป็นแล้วอะฝั่งนู้นกดยอมแล้ว คือแบบ นะคะ นะคะ เรื่องราวดีๆเวอร์อะเหมียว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 นี่นะคะ ทำไมยูมิไม่ได้เอ็ดอ่ะ งงมากเลยอ่ะ ยูมิทำอะไรผิดอ่ะ แล้วทำไมได้แค่เจ็ดแต้มอ่ะ ยูมิทำอะไรผิด ทำไมกูได้แค่เจ็ดแต้ม อืม มีฉันเป็นแพลตินัมคนเดียวอ่ะ แล้วฉันได้แต้มน้อยอ่ะ